ครับคุณผู้ชมครับก็ ไม่ได้ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังเคลื่อนไปที่ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับตอนนี้อยู่ที่เส้นของ นางเลิ้งตลอดเส้นทางนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแยก วัดโสมนัสนะครับซึ่งถ้าจุดนี้ถ้าคุณผู้ชมเคยมาก็จะเป็น วัดโสมนัสนะครับแล้วก็ ตัดไปที่บริเวณจุดตรงนี้นะครับก็จะเป็น สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายที่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีการ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะครับ
ถ้าเราเคารพกันอ่ะ เพราะเรามีรัฐธรรมนูญที่ทุกคนเคารพอ่ะ
ด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมก็ยังมีแนวของเจ้าหน้าที่นะครับที่ แนวกั้นอยู่ที่บริเวณ สะพาน มัฆวานนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพา คุณผู้ชมไปที่ ตอนนี้นะครับมีการหยุดการเคลื่อนขบวนที่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชม และที่บริเวณจุดด้านหน้าผมนะครับที่ผม ให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่นะครับมาตั้งแนวกั้นเพื่อที่จะไม่ให้ผ่านไปยัง ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ระหว่างนี้ ใครหิวใครเหนื่อย สามารถแวะซื้อ อาหารและเครื่องดื่มจากพี่น้องข้างทางได้เพราะเราขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปพร้อมกัน รถหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนหยุดก่อน เดินขบวนครับเดินหน้าต่อไปได้เลยครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ประยุทธ์ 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 ประวิตร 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 เผด็จการ เผด็จการ ประชาธิปไตย ประชาธิปไตย ศักดินา ศักดินา ประชารา ประชารา
ไปทางไหนดีเหรอ มันมีแต่ทางเดียวอ่ะ วิ่งอ้อมออกเส้นไหนได้ที่จะไป
เข้ากลางปะทะอีกรอบก็ได้นะ
ถ้ารถนะ
ก็เดี๋ยวจะมีการเคลื่อน ขบวนจากจุดนี้นะครับคุณผู้ชมไปที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับแต่ว่า จุดที่เรากำลังจะเคลื่อนไปเนี่ยนะครับก็มีการตั้งแนวปะทะของเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแนวปะทะนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นแนวสกัดผมขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะ ไม่ยอมให้ผู้ชุมนุมข้ามไปที่ อีกฟากหนึ่งได้นะครับก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจากันที่สะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงที่บริเวณ จุดนี้ก็ยอมปล่อยให้เดินผ่านเข้าทางถนนนครสวรรค์นะครับแล้วกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบรรยากาศที่ด้านหลังเวลานี้นะครับมีสื่อมวลชนไป รออยู่ที่จุดโน้นแล้วนะครับ น่าจะมีการเปิดเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จุดนี้นะครับคุณผู้ชมก็มี ทางสื่อมวลชนนะครับที่มาปักหลักอยู่ที่บริเวณเชิงสะพาน ที่ แยกเทวกรรมนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นคลองประดุงกรุงเกษมนะครับที่จุดนี้ก็จะ ครับผมก็จะไปที่ ทำเนียบรัฐบาลในเส้นทางนี้นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะต้องมีการเจรจากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า มี การตั้งแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็จะเป็นสื่อมวลชนก็บังอยู่นะครับคุณผู้ชม วันนี้จะเปิดการเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ซ้ายขวาเลยนะจ๊ะ ตรงนี้หลบนะครับข้างหน้าชิดซ้ายขวาเลยนะครับขอร้องนะครับ ขอทางเลยนะครับชิดซ้ายขวาเลยนะครับ
เราฉีกออกซ้ายขวาดีกว่า
ซ้ายขวาเลยครับ
ตอนนี้มาถึงที่บริเวณแยกเทวกรรมนะครับถนนนครสวรรค์ที่ตัดมาที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นจุดที่ จะข้ามไป ทาง ทำเนียบรัฐบาลผ่านทางจุดนี้เพื่ออ้อมนะครับ ไปอีกทางหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าเจ้าหน้าที่จะเจรจาอย่างไรนะครับ ในกลุ่มผู้ชุมนุมมีการตะโกนขอให้เปิดทางนะครับ
เหลือคนเดียวกูแจกซันไปแล้วเย็นหามึงไม่เจอ
คุณอยู่แล้วนี่
หมดเลย
ใช่สนามมันไม่ถูก
ก็มีการเจรจาเพื่อที่จะขอ เปิดทางนะครับคุณผู้ชม กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการขยับนะครับ แนวไปที่ทาง
เปิดฝั่งนี้อ่ะพี่ฝั่งนี้เปิดเหรอ
คัดก่อน คัดก่อนยังไงก็ต้องไปทำเนียบ
นะ
ยังไงก็ไปทำเนียบอยู่ดีตัด
ไลฟ์ ไม่ไลฟ์ไปเลยไลฟ์ไปเลยมันสัญญาณไม่มีมันเดี๋ยวมันมีแนว
ติดคนเยอะๆตรงนี้เป็นสื่อมวลชนทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่มัน
ยิงอะไรกันอีก พอรสชาติของประชาธิปไตยมันหอมหวานกว่ารสชาติอันขมของเผด็จการ โปรดรอ ใจเย็นๆครับพี่น้องใจเย็นๆโปรดรอด้านหน้าของเราตัวแทนของเรากำลังพูดคุยเพื่อเจรจาเปิดทาง เคลียร์ทางให้พี่น้องได้เดินทางโดยสงบและสันติ ให้พี่น้องได้ใจเย็นๆแล้วฟังเสียงคนรถขยายเสียงเท่านั้น โปรดอย่าไปใส่ใจกับคนใดๆก็ตามที่สร้างสถานการณ์สร้างความปั่นป่วน เป้าหมายเรามีเป้าหมายเดียวนั่นคือไปทำเนียบไทยคู่ฟ้าอย่างอื่นที่มาข้องแวะมาสกัดขัดขวางเรา เหล่านั้นไม่ใช่เป้าหมายเราที่จะไปจัดการกับเขาเราต้องไปจัดการกับหัวหน้ามันที่อยู่ตึกไทยคู่ฟ้าเท่านั้นครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกท่านอยู่ในความสงบ เรามาอย่างไม่ถือสาผ่านมาจากนู้น เดี๋ยวพี่ตำรวจเขาต้องเปิดทางให้เราแน่ครับพี่น้องครับผม พอไม่มีตำรวจก็เป็นเผื่อพี่น้องของเราเป็นคนเหมือนกัน มีจิตใจและหัวอกเดียวกันแค่เขาล้นทุกข์แล้วไม่สามารถ ปฏิบัติและมาร่วมม็อบกับเราได้เท่านั้นเอง เอาเสียงขอเสียงตบมือไปยังด้านหน้านะครับ สถานการณ์มันกำลังจะดีขึ้น
ตอนนี้มีการเจรจา